สวัสดีครับ ก็มาพบกับกระผมอีกแล้ว เช่นเดิมและเช่นเคยทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาตามหาเหรียญเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นผมให้ราคาแพงเหรียญละ สามหมื่น บาทสูงสุดนะครับ เหรียญรุ่นที่ผมจะมาประกาศรับซื้อในคลิปนี้ เป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา สิบ บาทแบบสองสี ในสมัยรัชกาลที่ เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเหรียญสิบ บาทปีพศนี้นะครับ มีทั้งแบบที่หาง่ายยังไม่มีราคาและแบบหายากราคาแพงที่ผมตามหาในคลิปนี้นะครับ ส่วนแบบหาง่ายแบบหายากจะมีความแตกต่างกันแบบไหน ผมก็จะได้อธิบายไปนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมณตอนนี้ทางหน้าจอก็คือทางด้านหน้าของเหรียญสิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แบบหาง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าดูทางด้านหลังของเหรียญด้วยก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพรวมแบบหาง่ายนะครับ แบบหาง่ายนั้นนะครับ จุดสังเกตก็ดูง่ายๆนะครับ ให้สังเกตนะครับ ภาพแรกนี้คือแบบหาง่าย ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ พระเศียรของพระองค์ท่านนั้นจะห่างจากวงขอบเหรียญด้านในนะครับ และก็ใต้พระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้น ก็จะห่างจากวงขอบเหรียญด้านในเช่นกันนะครับ นี่คือจุดดูทางด้านหน้าของเหรียญแบบหาง่ายนะครับ และก็ทางด้านหลังของเหรียญแบบหาง่ายนั้น ให้ดูยอดของเจดีย์นะครับ ก็จะห่างจากวงขอบเหรียญด้านในเช่นกันนะครับ ถ้าห่างแบบนี้ทั้งสามจุดคือแบบหาง่ายนะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ แล้วก็มาดูแบบหายากแบบที่ผมตามหาในคลิปนี้นะครับ ให้สังเกตสามจุดเดิมที่ผมได้พูดมานะครับ พระเศียรของพระองค์ท่านนั้น จะชิดติดกับวงขอบเหรียญด้านในนะครับ แล้วก็ใต้พระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้น ก็จะชิดติดกับวงขอบเหรียญด้านในเช่นกันนะครับ สำหรับทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ และก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ยอดของเจดีย์นั้นก็จะชิดติดกับวงขอบเหรียญด้านในเช่นกันนะครับ หากใครมีแบบนี้ถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ สามหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีแบบนี้นะครับ แบบที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็สามารถส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ ซึ่งช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ผมได้ใส่ไว้ที่ชื่อคลิปด้านล่างแล้วนะครับ